สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำข้าวจี่แบบไม่ต้องง้อเตานะครับ อยากเห็นเป็นไงไปดูกัน นี่ครับเรามีข้าวนะครับ หยิบจานมานี่ครับ ขั้นแรกเราหยิบข้าวออกมาเลยนะครับ สักประมาณ1ปั้นนะครับ ก็ใช้เตาครับเตาที่เรา ทอด ไข่เจียวตอน EP 1นะครับตอนนี้ EP 2นะครับทำข้าวนะครับไฟติดแล้ว เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะผมเทน้ำมันออกแล้วนะ เราไม่ต้องรอให้ร้อนนะครับเราใส่ลงไปเลยนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวมันติดกระทะนะครับ นี่ ใช้เกลือถุงละ5 บาทนะครับตาม ที่เขาขายเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไอ้นี่นะ ตัดไปตอนนี้เลยไหมต้องตัดนะ โอ้ข้าวเหนียวเริ่มร้อนแล้วนะ เปิดไฟผมไม่รู้ว่าเปิดไฟเท่าไหร่นะผมไม่ใช่เชฟมืออาชีพเท่าไหร่ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ1 2ตอนนี้เราใส่เกลือเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่เค็มตามที่ชอบเลยนะ แล้วก็ พริกเลยนะแล้วก็ใส่อีกเลยนะ นี่นะครับก็รอให้มันเหลืองนะครับ เราจะตัดคลิปเลยนะครับ นี่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็ผิวเริ่มได้แล้วนะครับ ใครชอบ กรอบกว่านี้ก็ทำได้เลยนะแต่ผมชอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปิดแก๊ส พอแก๊สดับแล้วก็ปิดนี่นะครับ แล้วก็ใส่จานนะครับ ตัดครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยว นี่นะครับผมจะกินให้ดูครับ เหมือนข้าวจี่เลยนะครับเหมือนข้าวจี่ที่ทำด้วยเตาเลยนะครับแต่อันนี้ เราใช้กระทะนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีครับผม